หลังจากที่ insert ข้อมูลเข้าไปในตารางแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการ แก้ไขข้อมูลนะครับ การแก้ไขข้อมูลนะครับก็จะ ต้อง คลิกเลือกแถว ข้อมูลที่ต้องการแก้ไขก่อนนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ คลิกเลือกก่อนแล้ว ข้อมูลที่อยู่ในตารางที่เราเลือกเนี่ยนะครับก็จะไปปรากฏอยู่ใน ช่องกรอกข้อมูลของลูกค้านะครับ แล้วก็ ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ พอทำการแก้ไขข้อมูลเสร็จนะครับก็คลิกปุ่มแก้ไขนะครับก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลที่ เราได้แก้ไขแล้วก็จะบันทึกเก็บไว้ที่ฐานข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมา เขียนคำสั่งให้ ตารางนะครับตอบสนองต่อการคลิกเมาส์นะครับ ก็ให้นักศึกษาเลื่อน นะครับ เลื่อนมาหา คำสั่งที่สร้าง table cut นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มคำสั่งให้ table cut เนี่ยนะครับ ตอบสนองต่อการ คลิกเมาส์นะครับโดย กำหนดที่ method add mouse listener นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น new adapter นะครับ mouse adapter นะครับ ในนี้นะครับเราก็ต้อง สร้าง method อันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า mouse click นะครับ mouse click parameter คือ mouse event นะครับ แล้วก็ให้เรา import นะครับ mouse adapter นะครับ import mouse event นะครับ นะครับ เมื่อมีการคลิกเมาส์นะครับในแถวใดเนี่ยนะครับ เราก็ต้อง ตรวจสอบก่อนนะครับว่า เราคลิกอยู่ที่แถวใดนะครับโดยก็ สร้างตัวแปรนึงขึ้นมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ สร้างตัวแปรชื่อว่า index นะครับ เก็บค่านะครับ แถวที่เลือกนะครับตำแหน่งแถวที่เลือก อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ ตำแหน่งแถวที่เลือกนะครับในตารางเนี่ยเก็บไว้ในตัวแปร index นะครับ แล้วเราก็จะ นำค่านะครับที่อยู่ในแถวที่เราเลือกเนี่ยนะครับ มา ใส่ไว้ใน ตัว text field ต่างๆ5ตัวนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ อันแรกนะครับก็ ตัว cust num นะครับ โดยเราเรียกใช้ method set text นะครับ set text นะครับเราก็จะเอาค่าจาก คอลัมน์นะครับคอลัมน์แรกนะครับในแถวที่เราเลือกเนี่ยนะครับ เข้ามาใส่ใน text field ตัวนี้นะครับ นะครับก็เป็น get value at นะครับ ตำแหน่งแถวที่ index คอลัมน์ที่0นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องเป็น to string ด้วยนะครับ ก็คือนะครับคำสั่ง get value at นั่นก็คือนะครับ นำค่านะครับนำค่าจาก แถวที่เราคลิกนะครับในคอลัมน์ ที่0ก็คือคอลัมน์แรกนะครับ แล้วก็ ซึ่งมันจะเป็น object นะครับเราก็จะแปลงให้เป็นข้อความคือ dot to string นะครับ แล้วเราก็เอาไป ใส่ไว้ในช่องกรอกหรือว่า text field ที่ชื่อว่า txt cust num นะครับ ซึ่งตัว text field อีก4ตัวนะครับ แล้วก็ ทำลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น txt cust name นะครับ txt cust address นะครับ txt cust phone นะครับ แล้วก็ txt cust mail นะครับ ค่าที่จะนำมาใส่นะครับก็จะไล่ไปนะครับ ในคอลัมน์ลำดับที่1นะครับ ก็จะไปเก็บไว้ใน cust name ค่าในคอลัมน์ลำดับที่2ก็จะไปเก็บใน cust address นะครับ ค่าในคอลัมน์ลำดับที่3นะครับก็จะเป็น cust phone นะครับแล้วก็ค่าในคอลัมน์ที่4นะครับก็จะไปเก็บไว้ใน cust mail นะครับ อันนี้คือ เวลาที่เราคลิกที่ช่องที่แถวของตารางนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ จะตรวจสอบว่า แถวที่คลิกนั้นเนี่ยนะครับ เป็นระดับแถวที่เท่าไหร่นะครับโดยจะเริ่มนับจาก0นะครับ แล้วเราก็ เรียกใช้ method get value at ของตัวตารางที่เราคลิกเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า table cust เนี่ย นะครับโดยระบุว่าอยู่แถวลำดับที่เท่าไหร่นะครับคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นข้อความนะครับแล้วก็เอาไปใส่ใน text field ตามที่เราต้องการนะครับโดยนะครับคอลัมน์ลำดับที่0หรือว่าคอลัมน์แรกเนี่ยจะเก็บไว้ที่ cust num นะครับ ลำดับที่1ก็จะเก็บไว้ที่ cust name ก็ไล่ไปนะครับจนถึงลำดับที่4เก็บไว้ใน cust mail นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราคลิกนะครับเดี๋ยวลองรันดูก่อนก็ได้ครับ นะครับเวลาที่เราคลิกนะครับ แต่ละแถวเนี่ยนะครับข้อมูลก็จะไปแสดงที่ text field นะครับ ด้านบนนี้นะครับทีนี้เวลาที่เราคลิกเนี่ยนะครับ เลขที่ลูกค้าเนี่ยนะครับ ช่องนี้นะครับมันเป็น primary key นะครับ ซึ่ง เรา จะไม่ให้แก้ไขนะครับเราจะไม่ให้แก้ไขข้อความในช่องนี้นะครับ ช่องอื่นแก้ไขได้หมดเลยนะครับยกเว้น ช่อง cust num นะครับนั้น เราก็จะไปเพิ่มคำสั่งนิดนึงนะครับ ที่ cust num นะครับ นะครับ txt cust num นะครับ เราจะเรียกใช้ method get set editable นะครับแล้วก็ใส่เป็น false นะครับ อันนี้หมายถึงว่า เราจะกำหนดให้ text field ที่ว่า cust num เนี่ยนะครับ ไม่สามารถจะแก้ไขได้ลองรันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่เราคลิกนะครับที่เราคลิกนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าในช่อง custom เราจะแก้ไขไม่ได้นะครับ มันจะ disable ไว้นะครับแก้ได้เฉพาะ cust name cust date cust phone แล้วก็ cust mail นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไป สร้าง method ในการแก้ไขข้อมูลนะครับ ซึ่งจะ มีชื่อว่า method update นะครับ นะครับ method นี้นะครับก็มีการตรวจสอบ error ด้วยนะครับ โดยใช้ try catch นะครับ โอเคนะครับ โดยการตรวจสอบ SQL exception นะครับ แล้วก็ถ้ามี error นะครับ แล้วก็ สั่งพิมพ์ออกมานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่งนะครับคำสั่ง เราก็จะตรวจสอบก่อนนะครับว่า ถ้าตารางนะครับ ถ้าตาราง ไม่มีการคลิกเลือกแถวข้อมูลนะครับ เราก็จะ ไม่ให้อัปเดตข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง if นะครับ get select นะครับถ้ามันเท่ากับ-1นะครับ-1ก็คือ ไม่มีการคลิก แถวข้อมูลในตารางนะก็จะสั่ง return นะครับ return คือ สั่งหยุดโปรแกรมโดยไม่ต้องทำอะไรนะครับ นะครับ ถ้ามีการคลิกนะครับ เราก็จะ สร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า SQL ก็จะ เก็บคำสั่ง ในการ update นะครับ แล้วก็ update นะครับ ตาราง customer นะครับ set นะครับ เสร็จแล้วก็จะระบุชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการจะ update นะครับ ก็จะเป็น cust name นะครับ เท่ากับ อย่างนี้นะครับ cust address เท่ากับ cust phone เท่ากับ นะครับ cust mail เท่ากับเครื่องหมายคำถามนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการส่งค่าในลักษณะเดียวกับ คำสั่ง ของ insert นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ where cust num เท่ากับเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วเราก็จะ ส่งค่านะครับ เราก็จะส่งค่ามาในลักษณะเดียวกับ คำสั่ง insert นะครับนั้นเรา ส่วนนี้เราสามารถจะ copy มาได้นะครับ copy มา ครับ copy มาเลยนะครับ copy สูตรตัวนี้มานะครับสูตรตัวนี้มา แล้วก็มาวางลงนะครับ ซึ่งมันคำสั่งคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า พารามิเตอร์ที่เราจะส่งเข้าไปเนี่ยนะครับลำดับที่1เนี่ยมันเป็น cust name นะครับ ที่1เนี่ยเป็นค่าที่ได้จาก text field ชื่อว่า cust name เพราะฉะนั้น อันนี้เราก็จะ นำมาอยู่ข้างล่างนะครับไล่ลำดับใหม่ให้ถูกต้องนะครับลำดับที่1นะครับก็จะเป็น cust name นะครับก็จะเปลี่ยนลำดับใหม่ นะครับ ลำดับที่2เป็น cust address ลำดับที่3เป็น cust phone นะครับ ลำดับที่4เป็น cust mail ลำดับที่5ถึงจะเป็น cust num นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือค่าที่จะส่งเข้าไปใน ตัวแปร SQL นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ลักษณะเดียวกันเลยครับ สามารถจะ copy มานะครับ copy มา นี่นะครับ ก็ ใช้ if นะครับเช็คว่าถ้าการ update นั้นไม่เท่ากับ-1ก็คือ update ได้ปกติไม่มี error อะไรนะครับ ก็จะให้มี message ขึ้นมานะครับว่า แก้ไขข้อมูลลูกค้า แก้ไขรายการแล้วนะครับ แก้ไขรายการแล้ว อันนี้ยึดข้อความตามเอกสารการสอนนะครับ ข้อความคือผลการ title bar คือผลการบันทึกรายการนะครับ แล้วก็ ตัว message ก็เป็น information นะครับ เมื่อมีการ message dialog เด้งขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้เรียกใช้ method show data นะครับ แล้วก็ set ค่าใน text field ทั้ง 5 ตัวเนี่ยให้เป็นค่าว่างนะครับ แต่ว่า มีอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องเซตเพิ่มนะครับ ก็คือ เซตให้ไอ้ text field cust num เนี่ยนะครับ ให้สามารถกลับมาแก้ไขได้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ ตอนที่เราคลิกช่องตารางเนี่ยนะครับ เรา กำหนดให้มันไม่สามารถจะแก้ไขได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น method นะครับ method ในการ อัปเดตข้อมูลนะครับ ทีนี้ method ในการอัปเดตข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะ ถูกเรียกใช้ ในเมื่อตอนที่เราคลิกปุ่มแก้ไขนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาปุ่มแก้ไขนะครับ อันนี้คือปุ่ม แก้ไขอยู่เนี่ยนะครับปุ่มแก้ไขอยู่นี่นะครับ การ คำสั่งในการ สั่งให้มันตอบสนองต่อการคลิกเนี่ยนะครับ ก็คือลักษณะเดียวกันกับ ตัว ปุ่ม cmd save cust หรือว่าปุ่มเพิ่มข้อมูลนั่นเองแล้วก็ copy มานะครับ เราสามารถจะ copy มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ และตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น update นะครับ ก็คือปุ่ม cmd update cust เนี่ยนะครับ ก็จะ เมื่อถูกคลิกนะครับ ก็จะไปเรียกใช้ method update นะครับ method update ก็จะ นำค่านะครับนำค่าจาก text field ทั้ง 5 ตัวนะครับ ไป อัปเดตในฐานข้อมูลนะครับ เซฟลองรันดูนะครับ ถ้าเราไม่คลิกเลือกตารางนะครับไม่ตารางเนี่ยเราคลิกปุ่มแก้ไขเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราต้องคลิกที่ช่องตารางก่อนนะครับ แล้วเราก็แก้ไขนะครับ สมมติแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขอีเมลด้วยนะครับ อาจจะแก้ไขจังหวัดนะครับ อย่างนี้นะครับ แก้ไขนำหน้าชื่อด้วยอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกปุ่มแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่ามี error อยู่แวบๆนิดนึงนะครับเราลองไปดูนะครับว่า error อะไร Error อยู่ตรงใกล้ๆกับ cust address นะครับ cust addr นะครับเดี๋ยวลองไปดูว่ามัน error อะไรนะครับ นะครับ เราตกเครื่องหมายคอมมาไปนะครับคอมมา คอมมาต้องคอมมานะครับคอมมา คอมมา อันสุดท้ายไม่ต้องคอมมานะครับ เวลาที่มัน error นะครับนักศึกษาก็ลองมาไล่ดูว่า โปรแกรม ฟ้อง error ว่าอะไรบ้างแล้วก็ไปไล่ดูนะครับ อันนี้คือตกเครื่องหมายคอมมาไปนะครับ ลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แก้ไขนะครับ นะครับอันนี้ก็คือแก้ไขทุก คอลัมน์เลยนะครับก็คลิกปุ่มแก้ไขนะครับ อันนี้ก็พอแก้ไขเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะบอกว่าแก้ไขรายการแล้วนะครับ พอเราคลิกปุ่มโอเคเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลมาแสดงผลใหม่นะครับ โอเคนะครับเห็นว่า สิ่งที่แก้นะครับก็เป็นตามที่เราแก้ไขแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ สร้าง method ในการแก้ไข ข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเมื่อกี้คือ เราต้องดูว่า error ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันแจ้ง error ตรงไหนแล้วก็ไปแก้ตามที่โปรแกรมแนะนำนะครับซึ่งบางครั้งอาจจะ ไม่ได้ถูกต้อง ทุกครั้งนะครับเราก็จะมีตกพิมพ์เกินบ้างนะครับ นะครับ